ของโอ้โหของแม่มีชีสยืดด้วย <laughs> ดูบีมทำปากดิ อ้าวนั่นไงรุดแล้ว <laughs> นานดูดิอ้าวหายไปเลยโอ้บีมตาค้างเลยอะ
จ๊ะเอ๋
สวัสดีครับวันนี้น้องบีมกับแม่บีจะมาทำอะไรกันครับ
แข่งกันกินไอติมครับ
แข่งกันกินไอติมของน้องบีมไอติมอะไรเอ่ยให้เพื่อนๆดูหน่อยครับไอติมผีเสื้อเนสเล่เอ็กกิโมของแม่บี
แม่
เนสเล่เหมือนกันเป็นไมโล แกะเลย
แมกมาเขาเรียกแมก
ไมโลแมกมาแกะให้น้องบีมก่อนแกะเลยครับ
โอ้โห
โอ้ยแกะผิดฝั่ง
<laughs> อุ้ย
อุ้ยมีไม้สองอันน่ะ
มีสองอันเลยอะ
อุ้ยสวยอะบีม
จับได้สองอันเลย
สวยหวานแหววเลยบีมอุ้ยสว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 ย
รสชาติอะไรเนี่ยไหนแม่ดูหน่อยสิ
แกะ ดึงไม่ได้
แกะของแม่บีกัน
แม่ ว้าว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 นี่
ไมโลแมกมา
อยากกินไหมยูคิวอยากกิน
อุ้ยหอมมากกลิ่นเมโลออกเลยอะลูก
อ่ะ ให้แม่บีชิมก่อนคำหนึ่ง
อ่ะ
โอ้ยมีอะไรยืดๆอ่ะ
มีไส้ข้างใน
นมข้นหวานหรือเปล่า
ใช่นมข้นหวานก็เหมือนแบบว่า
เหรอ โอ้ไอติมใส่นมข้นหวาน
แมกมาไงเหมือนแบบว่าเป็นลาวาอะไรเงี้ยป่ะ
โอ้ยา อ่ะดูน้องบีมกินกันบ้างครับ น้องบีมกัดให้เพื่อนๆดูทีนึงเร็วลูก
กินของแม่สิ
บอกให้กินของเขาไปอย่าไปแย่งเขา
ของแม่แย่งของ
ของโอ้โหของแม่มีชีสยืดด้วย <laughs> ดูบีมทำปากดิ โอ้โหเย็นเย็นฟันเย็นฟัน
ไม่เดียม
สงสัยจะกลัวหมด
ถือสองมือเลยอะ
เลียอยู่นั่นแหละ แล้วเมื่อไหร่จะหมดอ่ะ <laughs> แม่คงหมดก่อนบีมามั้งสงสัย
อ้าวนั่นไงรุดแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือสองมือเลย
โอ้ได้สองอันเลยอ่ะ
ได้สองอันเลย
โอ้โหคุ้มจริงๆอันเนี้ยได้ไอติมสองแท่งเลย
ชอบไหม
อันใหญ่มาก
มันใหญ่มากเยอะกว่าแม่อีกอ่ะ
อันใหญ่มากชอบไหม
น้องบีมมีต้องสองอัน หวานหอมอะเหมือนกินโอวัลตินอะ
เหมือนกินตินชงเลยเหรอ
เหมือนไมโลแหละไมโลชงสองซอง
แล้ว หวานจัดไหม
ไม่หวานจัดนะ
เหรอ
เข้ากันดีอร่อย
อ่ะชนกันหน่อย
นี่ที่เห็นนี่เป็นช็อกโกแลตด้วยนะ
เหรออ่ะชนกับแม่หน่อยไอติมชนกับแม่หน่อยบีม
ผีเสื้อ
บีม
ผีเสื้อบิน
ผีเสื้อมีปีก
เดี๋ยวมีปีก โอ้โห แบ่งแม่กินอันหนึ่งดิ เอาไปแย่งแม่ <laughs> ไปเลียของแม่ไหมล่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยรสชาติเป็นไงครับ เหมือนไมโลเลย
ดูฝั่งของแม่บีมั่งโอ้โหฝั่งนี้ยืดยืดกินทีนี้ยืดเลย
เหมือนกินชีสเลยอะ ดึงนี่ยืดเลยอะ
โอ้โหป้าป๋าท่ายนี่ป้าป๋ายังยากกินเลยยืดเลยอ่ะ
แล้วมีของนี่ยื
น้องบีมไม่ยืดบีมไม่มียืดกดไลค์ให้น้องบีมด้วยนะครับ ไมโลแมกมา
หมดแล้วนมมีแค่ตรงหัว
อ้าว นมหมดแล้วมีแค่ท่อนบนนะ
กินใหญ่เลย
อ่ะบีมชิมของแม่มั้งอ่ะบีมกินของแม่มั้ง น้องบีมไปซื้อไอติมที่ไหนมาบอกเพื่อนเลย
ดูชีวิต
เซเว่นเหรอ นานดูดิอ๋อหายไปเลยโอ้บีมตาค้างเลยอะ โห แม่อมเข้าไปทั้งแท่งเลยไอติมอะ
ขอมั้งไงอยากจะกินไงมองหน้าแม่แม่กินหมด
ค่อยๆบรรจงทำไมบีม <laughs> กลัวมันจะหมดหรือไง <laughs> สงสัยกลัวผีเสื้อแบบว่าปีกหด
อร่อยมากเลยใช่ไหม
อร่อยมากไหม
ชอบก็กดไลค์
ใช่แต่กดแชร์ แชร์แชร์แชร์ไลค์ไลค์ไลค์
นั่นแม่กินหมดแล้ว แม่กินหมดแล้ว สำหรับคลิปนี้น้องบีมก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ